ช่วงไทยทำ
ครับท่านผู้ชมครับมีโบรชัวร์ที่วางอยู่หน้าเคาน์เตอร์ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ครับน่าสนใจมากครับซึ่งวาระตรงนี้ลุงอั๋นและทีมงานไม่เคยทราบมาก่อนเพราะว่า จะมีการพาไปเที่ยว ตามเส้นทางเดิมๆและสิ่งสถานที่ที่น่าสนใจของจังหวัดนนทบุรี คือล่องเรือไปตามบรรยากาศแบบไทยๆเราไปสอบถามรายละเอียดนิดนึงกับน้องเกดซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตรงนี้แล้วกันครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะคุณลุง
คุณเกด
ค่ะ
พบแล้วครับคุณเกดเดี๋ยวเราสอบถามเลยแล้วกัน
ค่ะ
คุณเกดลุงเห็นมีโบรชัวร์อ่านนี่แหละมีโบรชัวร์อยู่อันนึง
อ่าค่ะก็ชัวร์ ค่ะ
รบกวนช่วยบอกรายละเอียดด้วย
ทางพิพิธภัณฑ์ตอนนี้นะคะมีโครงการ
อืม
จัดนำเที่ยวเข้าพรรษานะคะคือไหว้พระแล้วก็ชมของดีเมืองนนท์นะคะ
ครับ โอ้สุดยอดนี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าเนี่ย
ทั้ง 9 แห่งนะ ครั้งแรกของเราเลยนะคะ
ลุงอั๋นไม่เคยได้ข่าวตรงนี้เลยนะ
ค่ะก็ของเราเนี่ยจะเริ่มเดือนสิงหาทั้งเดือนนะคะ
โอ
โดยเฉพาะวันอาทิตย์นะคะ
้ ครับเริ่มวันไหนฮะ
ทุกอาทิตย์นะคะวันที่1สิงหาเป็นต้นไปนะคะทุกเฉพาะวันอาทิตย์นะคะ
1 สิง เฉพาะวันอาทิตย์ 1 สิงหาเป็นต้นไปอันนี้ต้องมาจองโทรจองหรือยังไงไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะจะมีการโทรจองนะคะเพราะว่าอาจจะมีรอบที่เต็มแล้วค่ะเรามีแค่ 4 สัปดาห์เท่านั้นนะคะ
ครับ โอ้ อ๋อ วันหนึ่งนี้ได้กี่ที่นั่ง
ของเราประมาณตอนนี้นะคะวันที่1ก็500กว่าที่แล้วค่ะต้องมีสัปดาห์ที่2นะคะคุณลุง
ประมาณ โอ้ อาทิตย์ต่อไปเหมือนกันท่านผู้ชมเนาะ อ่ะต่อ
ของเราก็จะมีจัดเดินทางนะคะเราเริ่มต้นจากที่พิพิธภัณฑ์จังหวัดนนท์หรือที่ท่าน้ำนนท์ของเรานะคะ
ไปไหนอะฮะไปไหนบ้าง ครับ อืมครับ
แล้วก็เดินทางไปไหว้ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะคะ
โอ้ ครับโอ้น่าสนใจ
อันนี้เราจะเดินเท้าเพราะว่าอยู่ข้างๆกับพิพิธภัณฑ์ของเรา
ครับผม
พอจากเราไหว้ปุ๊บ
เดินเท้านี่เราได้ชมบรรยากาศความเป็นอยู่ชาวบ้าน
ใช่ค่ะริมน้ำของเราเลยค่ะแล้วก็มาที่ศาลเจ้าแม่เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นรถเดินทางไปที่วัดเขมาพิตารามนะคะตรงนี้เราจะไปไหว้พระกันจากเสร็จสิ้นจากวัดเขมาแล้วเราก็จะ
โอ้น่าสนใจมากครับ อืม ครับผมอืม ครับผมอืม อืม
นั่งรถมาเรื่อยๆมาที่วัดกลางบางซื่อนะคะ
ครับผมอืม
แล้วก็ไหว้พระหลวงพ่อพระการที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดกลางบางซื่อนะคะ
โอ้นะครับนะ
แล้วก็มาวัดชมพูเวกซึ่งเป็นวัดโบราณซึ่งมีรูปเขียนของพระแม่
ครับ อืม
ธรณีบีบมวยผมที่สวยงามที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ
โอ้โหนี่ก็วัดเก่าเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะวัดเก่าแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะเดินทางมาที่วัดตำหนักใต้
อืมอืมเยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยม ครับผม
ไหว้พระเสร็จแล้วเราก็จะล้งเรือจากเปลี่ยนจากเส้นทางการเดินรถแล้วก็มาเริ่มต้นของการลงเรือเพื่อจะล่องน้ำตามไปที่พุทธสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์ของเรา
โอ อืมอืม โอ
นะคะ
้ครับครับครับ
ไหว้หลวงพ่อเสือเสร็จแล้วนะคะเราก็ล่องน้ำล่องเรือมาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ค่ะริมสองฝั่งน้ำของเรานะคะแล้วก็มาที่ศาลหลักเมืองเดิมของเราครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยค่ะคุณลุง
อือหือ ชมบรรยากาศไปเรื่อย ว่า ครับผม ศาลหลักเมืองเดิม น่าสนใจจริงๆลุงอั๋นเคย
ค่ะ
search ใน Google มีแต่ไม่เคยมาดู
มีค่ะ สวยมากค่ะ
โอ้โอ้โอ้ครับครับครับ
ก็จะเป็นประวัติของศาลหลักเมืองพระเสื้อเมือง
พระทรงเมือง
พระทรงเมืองเนี่ยแหละค่ะอยู่ตรงนี้
โอ้ครับผมครับผม
เสร็จจาก
สุดยอด
ศาลเจ้าพ่อศาลหลักเมืองนะคะเราก็ไปที่วัดเฉลิมพระเกีย
ครับ ครับผมโอ้สวยงามนะวันนี้
นะคะไปชม ใช่ค่ะ
วัดนี้วัดเดียวที่กล่าวมาทั้งหมดลุงอั๋นเคยไป
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ลุงอั๋นรับเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านก็คงไม่เคยไปฮะอาทิตย์ต่อไปว่างยังไงโทรมาจองกัน แล้วก็จะได้สัมผัสสิ่งที่สำคัญสถานที่สำคัญของนนทบุรีครับ